ำลายเป้าหมายภายในเวลาที่กำหนด
ไม่ได้ออนนานแล้ววะเหี้ยตื่นเต้นวะ ไอ้เหี้ยโดดไม่ไปวะ โอ้ยมือไม่ไปเลยอะ ไอ้เหี้ย เพื่อนมันมาแล้วเพื่อน
Enemy down.
โอ้โดดยังไม่ไปเลย ไม้เหรอ วางวางเพิ่มนะ อุ้ย
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนเลย สัตว์
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอาเดสัตว์ ข้ามีนามเกาหลีว่าคมจุงเบย คมลมไอสัตว์ <laughs> คมจุงเบยลมเนี่ย
Enemy down.
เหมือนจะท่ออีกตัว กูมีกันทีปะเนี่ยไอ้เหี้ย เหลือตัวเดียวนี่หว่า ระวังแล้วกัน
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไอสัตว์เข้มเข้มไปทีนึง <laughs> โคตรฟุกเลยเหี้ย ผมวิ่งโคตรช้าเลยไอ้สัตว์
Man down.
อุ้ย
Man down.
อุ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย หาโอกาสไม่ดีแล้ววะไอ้เหี้ยโกยไอ้สัตว์ เฮ้ยกลางไม่มีใครอยู่เหรอ อุ้ยมาแล้วมาแล้ว เหี้ยมาเต็มเลย <laughs> เอาวะ เฮ้ย โอ้ เชี่ย เฮ้ยเพื่อนไปไหนหมดวะไอ้เหี้ยเมื่อกี้ยังอยู่เยอะๆอยู่เลย เอานะครับเกิดสถานการณ์ดันไม่ออกนะฮะ เอาไว้สี่ต่อหนึ่งครับยังไงจังหวะนี้
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ไปว่าน โอ้โห หัวโยกเลยอะ ผมว่า หลังจากวินเนี้ยกูบอกเลยว่ายาวไอ้สัตว์แพ้รัวแน่นอน เพราะว่าทีมเราเนี่ย ดูเหมือนจะแบบ <laughs> บอกไม่ถูกว่ะ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เหมือนจะยับอะ คือเงินดันได้อะแล้วแดงดันไม่ได้อะบอกเลยว่า ลำบากครับ เราจะดันก็ลำบาก เฮ้ยเชี่ยยิงไม่โดน
Enemy down.
เวรละไอ้เหี้ย โอ้ยเพื่อนมาออกอะไรวะเนี่ย
ช่วยยิงสนับสนุนด้วย
Very good
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ผมนึกว่าจะแพ้ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ แพ้นี่ฮาเลยอะ สัตว์เลย ถ้ามันลั่นปุ้งมาแล้วหงายนะเออ
ขว้างระเบิดไปแล้ว
โอ้โห ยูมีใครดันเลยอะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ผมว่าหลังเข้าแน่เลยวะ <laughs> ยิงไม่โดนเลยสัตว์ ทีมไม่ด่านเลยอ่ะ เฮีย มึงดันสักทางกูจะได้ไปด้วยไอ้เฮีย ถ้าผมดันก็คงไม่ไหวหรอกนะ เพื่อนบอกกลางให้ท่อท่อ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เออก็ชนะนะ <laughs> แปลกวะ ชนะเฉย
ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
เหี้ยไม่ใครตามเลย
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ไม่มีปืนคู่แล้วเหรอ เฮ้ย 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 อ๋อ อ๋อมันบั๊กไอ้เหี้ยเอ้ยกูก็ว่า
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวกูปาเร็วไปเปล่าวะ เออ ปาเร็วไปจริงด้วยวะ
ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้วภารกิจล้มเหลว
ไม่ใครช่วยปาเลย ไม่มีใครช่วยปาเลย
ขว้างระเบิดไปแล้ว
กลางโคตรเยอะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ว่าโดนหลอยจนได้อะ มันชอบมาออกกัน
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขอกำลังเสริมด้วย
เฮ้ยดูแล้วดูมันมา มากันหมด เฮียอีกไม่โดน โอ้ ไอ้เฮียลมสัตว์ เฮ้ยอยากได้ปืนคู่อ่ะ เฮีย เพื่อนอยู่ตั้งเยอะไอ้สัตว์เอ้ย
ขว้างระเบิดไปแล้ว ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
ผมเห็นเพื่อนมันอยู่กล่องเนี่ย นึกว่ามันจะยิงไอ้บ้าเอ้ย อ้าวหายไปหนึ่งแล้วฮะ หายไปสองไอ้เหี้ย ไอ้สัส เหี้ยเอาเรื่องวะเฮ้ยเจอหลังตึกว่าวะ ไหนวะเสียงอยู่ไหนวะอ๋อเสียงอยู่ไอ้เหี้ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไอ้เหี้ยชนะเฉย เหี้ยอยากโกงไอ้สัส โคตรเซะเลยทีมอะ เออไม่เล่นแบบตลกตลกว่ะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว
กูเลย
Man down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
หัวทีม โอ้
ขว้างระเบิดไปแล้ว
เราต้องบอกหน่อยแล้วมั้ง
ขว้างระเบิดไปแล้ว
คือมันพอมันมาอยู่ที่เดียวแล้วมันแบบ ทีมเงินก็ดันไง แล้วแดง โดนแบบเหมือนโดนอ้อมอ่ะไอ้เหี้ย อยากเล่นเงินบ้าง วินนี้ก็เล่นเงินแล้วมั้งไอ้เหี้ยจะชนะอีกแล้ว <laughs> กูก็ไม่เข้าใจว่าชนะได้ไงเนี่ย อ้าวไอ้ตัวนี้จะวางล่างไอ้ตัวนี้วางบน
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
เอาวะ เอฟ เอ็น วะ ไม้ไม้ไม้ อ่าเย็ดเด้ไอ้รถตัวนี้สดด้วยไอ้สัตว์ โคตรแจ๋วอ่ะ <laughs> เหี้ยโคตรเอาอ่ะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
หลังกล่องจ้ะ เออวะ หนังกล่องจริงเหี้ยเมื่อกี้
ปฏิเสธ ระเบิดไปแล้ว ระเบิดไปแล้ว
มันมาแล้ว ไอ้นี่ไอ้นี่ซับตลอด
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขอบคุณ
เฮ้ย
ขอโทษ
ไอ้นี่มันจะเข้าแล้วไอ้เหี้ยเกิดก็จะลง
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้ง
ไปไปไป
ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้ว ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
มันเหมือนจะแบบมึนๆด้วยทีมอะเออแต่ก็ชนะว่ะ <laughs> แบกว่ะไอ้เหี้ยกูไม่เคยเห็น
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
Man down. Man down.
ไอสัตว์เอาปะล่ะ ไอ้เหี้ย ก็ตีนอ่ะ บนขึ้นอีกอะ
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว กู้เรียบร้อยแล้วภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ผมเฝ้าบนดีกว่า เนี่ยบนไม่มีอ่ะโอ้ยเฮียกูมีการทีมอุ้ยเฮียมี
Enemy down.
เฮียหลอนติ๊กเกอร์ไอสัตว์ เอาเฮียบนโคตรเยอะเลยคนจะ เฮ้ยฟรีสอง ไอ้เฮียฟรีเฮียอะไรวะเฮ้ยมีอยู่ฟรีไอสัตว์แต่มึงดักกูไอ้เฮีย โอ้ได้ได้อยู่เลยกว่า โอ้โหเตียนไอ้เหี้ย เกิดวัน เฮียไปถึงไหนแล้ววะ อ๋อยังไม่ขึ้นเลยเฮียเพื่อนดักเต็มเลย เยเด
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอาเรื่องเอาเรื่อง เราบวกบวกกลางเลยไหมเฮีย
ปฏิเสธ
เรามันสไนด์สายบวกกันแล้ว ให้ยิงคมๆยิงไม่ได้ไอ้เฮียเน้นฟุก
Down.
เอาแม็กหมดแม็กหมดเลยมึงอ่ะเฮียตาย เฮ้ย โอ้โหมันชิงพกก่อนนะ เฮีย ไอ้สัส
ทำลายศัตรูให้ราบคาบ
ฮาวะ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยมันอยู่กลาง อ๋อ อันนี้ขึ้นบนทำไมวะ
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
เออ เออดูดิไอ้เหี้ยยิงได้อีกนะอันเดอันเดเดเดโชว์โชว์ไอ้สัส ชนะ เออว่ะ
ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้ว ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ยังไงก็นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ